ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้มาตัดต้นโพที่วัดบ้านตากลางนะครับ ควานแจมปุขึ้นต้นไม้ครับ ขึ้นต้นโพครับ นู่น วันนี้วันที่31นะครับ วันที่31ควานแจมปุมาตัด ต้นโพให้ช้างโจโจ้ ได้กินนะครับ ไปให้กิน ที่ต้นหลักครับผม ครับบรรยากาศข้างๆตัดต้นไม้นะครับผม รถประจำตำแหน่งโจโจ้ครับผม มาตัดต้นโพครับต้นโพต้นไม้ต้นโพครับ ในวัดหมู่บ้านช้างบ้านตากลางครับผมไม่ใช่วัดป่านะครับ นู่น ปีนไต่เหมือนลิงเลยครับ ควานแจมปุ สูงนะครับสูงครับสูงครับ ควานแจมปุ กลัวไหมกลัวไหม
ก็โอบ้านครับผม
สูง <laughs> กลัวบ้างสูงหน่อย ครับเนี่ยครับบรรยากาศรอบๆวัดครับ จะ5 โมงเย็นแล้วครับผม พอแล้วก็ได้พอก็ได้ พอแล้วไว้เอาไว้พรุ่งนี้หน่อยเอาไว้วันหลังไว้วันหน้าไว้วันหน้า วิธีการลงของควานยำปุนะครับผม ดูได้นะครับ จับดีนะควานยำปุจับดีๆลูกเมียยังไม่มีใครดูยังเล็กอยู่ วันนี้วันส่งท้ายปีเก่าขึ้นต้นโพให้ สีดอโจโจ้นะครับผม ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสีดอโจโจ้ วันนี้ได้มาหารต้นโพให้ต้นโพให้สีดอโจโจ้แล้วครับปันจะพุลงแล้วครับเริ่มลงแล้ว ต้องใช้บันไดนะครับต้นสูงมากๆเลยครับ ถ้าต้นไม่ใหญ่เนี่ยคนจะปุ๊โอบขึ้นเลยครับไต่ขึ้นเลยอันนี้ฉันต้องใช้บันไดโอบขึ้นไม่ได้ครับผม พอมั้งคอนจะโปะ แค่นี้ก็พอกินแล้วเอาหญ้าด้วยช่วยเอาหญ้าช่วยด้วย เดี๋ยวไปตัดหญ้าอีกประมาณ 6:30นะครับ ลงมาแล้วคอนจำโปะวันนี้ดีหน่อยมีบันได เจ็บขึ้นเลยคอนจำโปะ ขยันนะครับคอนจำโปะขยันมากๆเลยครับผม เนี่ยครับ เขารักช้างมากๆครับคอนจำโปะ โจโจ้ก็ดีขึ้นแล้วครับวันนี้มีอาการดีขึ้นมากๆเลยครับ วันที่31 ธันวาครับ ปีเก่าส่งท้ายปีเก่าวันสุดท้ายของปี64นะครับผม ก่อนจำปุขยันแล้ว สุดยอดเลย ครับบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านช้างนะครับนี่วัดบ้านช้างวัดบ้านนะครับไม่ใช่วัดป่านะครับ รอบครับ อากาศดีครับจะมืดแล้วค่ำแล้วครับ จะเข้า 5:30 อยู่ 6 โมงแล้วครับผม เอาไปเรื่อยๆกันลูกเอาไปเรื่อยๆเลยจะควานจะปุ๊ เพราะกลัวมันหล่นเดี๋ยวมัน จะไปเกะกะถนนหนทางเขา เดี๋ยวทัวร์เข้าเลยยุ่งเลย ครับควานจำปุ๊ขยันนะครับ ช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เหนื่อยไหมควาน นิดหน่อยเนาะ นิดหน่อยนิดหน่อยธรรมดาทำงานต้องเหนื่อย ตัวเล็กนิดเดียว เลี้ยงช้างตัวใหญ่ และสูงด้วยครับควานจำปุ๊ เคยได้อยู่กับช้างมาแต่เล็กนะครับ ชีวิตแกก็มาอย่างมีแต่เล็กมาเลยครับ เรียนหนังสือเกือบไม่จบนะครับ เพราะว่า รักช้างมากไม่ค่อยอยากไปโรงเรียน แต่ดีอยู่จบป .6 ครับจบป .6 อยู่ คนจำปุ๊จบปอะไรป .6 เหรอ
ฮะ
จบปอะไรป .6
ม.6 ครับกศนครับ
ม โอ้เรียนกศนได้เนาะ
ครับเรียบร้อย
ม .6 โอ้แสดงว่าเขาไปต่อกศนนะครับ เรียนศึกษาผู้ใหญ่ครับต่อได้ม .6 นะครับ
แต่แรกว่าจะไม่เรียนออกไปมา
อย่างนั้นก็ ลงผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยบ้านได้สิลงผู้ใหญ่กำนันได้สิเนาะ
ได้ครับ
ได้เนาะ โอ
แต่ว่า
้
ก็ไม่ใช่รวยเขาก็ไม่ค่อยจะเอาครับมันต้องมีฐานะด้วยเป็นผู้ใหญ่
กลัวจะถึงเป็นกำนันได้เป็นผู้ใหญ่ได้คงจะปีหน้ามั้งดูแล้ว จะได้จะเป็นแต่ควานช้างนี่แหละ ดูแล้ว
คงจะไม่ได้เป็นโรคผู้ใหญ่
เรียนต่อกศน แสดงว่าชีวิตก็ยังดิ้นรนยิ่งดิ้นรนอยู่ครับ โดยมากควานช้างจะจบแค่ป .4 กับป .6 นะครับแต่ควานจำปุจบกศนม .6 ครับได้วุฒิม .6 ครับต่อไปก็ขับต่อแล้วครับไปหา รับต้นหลัก โจโจ้นะครับ ออกไปแล้ว เดินทางต่อควานจำปุอยู่ข้างหลังนะครับ ควานจำปุอยู่ข้างหลังครับ แล้ว ออกจากวัดแล้วครับผม ออกจากวัดแล้ว โอ้วันนี้รถเยอะครับวันนี้รถเยอะครับวันนี้รถเยอะ ไปแล้วครับ รถประจำตำแหน่งโจโจ้ไปแล้วครับผม วันนี้วัน ส่งท้ายปีเก่ารถเยอะครับ เดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวก็ถึงต้นหลักแล้วเหลืออีกประมาณ800 เมตร800 เมตรครับถึงต้นหลักโจโจ้ครับผม ไปแล้วครับผม ช่วงนี้รถว่างหน่อยเข้าหมู่บ้าน สายในรถน้อยที่สายนอกรถเยอะ เป็นหมู่บ้านช้าง เขามาเที่ยวปีใหม่นะครับผม ครับ อันนี้ซุ้มหนึ่งนะซุ้มใหญ่ครับนี่5-6 ตัวนะครับ5-6 เชือกครับซุ้มใหญ่ครับผม ไปแล้วครับ ซุ้มใหญ่ครับผม นี่ครับ อันนี้ซุ้มใหญ่นะครับซุ้มใหญ่5-6 ตัวครับผม ไปครับผมไปแล้วครับผม มาถึงหมู่บ้านมาถึงบ้านโจโจ้แล้วครับบ้านโจโจ้ครับผม บ้านโจโจ้หลังนี้บ้านโจโจ้ อีก500 เมตรก็ถึงโจโจ้แล้วครับผม ไปแล้วไปแล้วรถโจโจ้หิวรอแล้วรถโจ้รอรถไปแล้วอาหารไปแล้วไปแล้วครับเลี้ยวซ้ายลง ไปคลอง ครับ โอ้โห แล้วครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอาหารใกล้ถึงโจโจ้แล้วครับผม โจโจ้น้ำตาน้ำลายไหลแล้วครับเดี๋ยวก็ถึงน้ำลายไหลรออยู่ครับผมต้นโพนะครับใบโพชอบกินนะครับโจโจ้ สีดอโจโจ้ครับผม อันนี้ก็บรรยากาศทุ่งนานะครับ แล้วไปแล้วอันนี้แม่น้ำคลองครับน้ำคลอง เป็นคลองน้ำนะครับผม เงียบเลยควานจัมโบ้อยู่ข้างหลังเงียบเลย เลี้ยวขวาอีก100 เมตร อีก100 เมตรก็ถึงโจโจ้แล้วครับ อีก100 เมตรก็ถึงโจโจ้แล้วครับ ทั้งพูดทั้งขับนะครับ ถนนขี้เหร่ครับ ถนนขี้เหร่ ทางขี้เหร่ครับผม แล้วมาถึงแล้ว โจโจ้รออยู่ครับ โจโจ้รออยู่นู่น วันนี้มาผูกต้นหลักใหม่นะครับ ย้ายมาที่นี่ครับ เพราะเขาช้างเขาท้องเสียกลัวเชื้อที่เก่าผุต้องผูกเปลี่ยนหลักไปเรื่อยนะครับ ท้องมันเสียนะครับกลัวท้องเสียต้องเปลี่ยนไปเรื่อยมันจะหายเร็วครับผม ถ้าผูกหลักเก่าๆไว้มันไม่ค่อยหายนะครับ ถ้าผูกหลักเก่าๆไว้มันจะไม่ค่อยหายเพราะเชื้อต้องเอาออกมาเราต้องเอาปูนขาวไปโรยครับ ไปฆ่าเชื้อแล้วค่อยไปผูกใหม่นะครับ การรักษาช้างท้องเสียครับผม โอเคครับ
แล้วไปเลยตาเซ็ง
แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเอาบันไดลงก่อนครับ โจโจ้ โจโจ้ ครับโจโจ้จิลูก มาแล้วมาถึงแล้ว ครับมาถึงแล้วครับโจโจ้ครับผม โอ้ขาที่5ออกยาวเลยวันนี้ รู้สึกดีขึ้นแล้ว ก่อนจะปุทิมใหญ่เลย ควานโจโจ้กินแล้วควานแจมโป๊เอามาให้โจโจ้กินแล้วครับผม โอ้ขาที่5ออกแล้ว เดี๋ยวดีขึ้นก็มีตัวเมียรอผสมพันธุ์แล้วครับผมวันนี้ก็แฟนของเมียหรือแฟนของควานจำโป๊ก็กลับมาจากกรุงเทพแล้วครับ วันนี้ยิ้มทั้งวันเลยครับ วันนี้ควานจำโป๊ไม่มีเศร้าแล้วครับควานจำโป๊ เนี่ยครับวิถีชีวิตอีสานชาวช้างสุรินทร์ครับก็อย่างนี้แหละครับ เย็นๆอย่างนี้ก็ต้องหาอาหารนะครับอยู่ไม่ได้ครับ เพราะช้างเขาก็ตัวใหญ่นะครับเขาต้อง ใช้อาหารก็วันหนึ่งวันหนึ่งก็ตกไปเกือบ200-300 โลนะครับ บางวันก็ได้กิน200บางวันก็ได้กิน300นะครับ แต่ละวันนะครับต่อวันนะครับ24 ชั่วโมงครับผม อ่ะควันจะปุ๊จัดการเลย อ่ะควันจะปุ๊จัดการนะครับ ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม จะได้ทำคลิปมาให้ดูบ่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับผม เต็มไปหมดเลยครับโจโจ้กินเต็มที่วันนี้ลูก จะได้อิ่มหนำสำราญ จะพาไปหาสาวเร็วๆถ้าหายเร็วๆ ก็วันนี้ก็มีอาการดีขึ้นเลยแหละครับผมมากๆเลยครับ ครับผูกต้นหลักใหม่นะครับมาต้นหลักใหม่ต้นหลักเก่าอยู่นานไม่ได้ครับผม เพราะว่าเชื้อต้องเอาผงขาวไปโรยฆ่าเชื้อแล้วค่อยไปผูกใหม่ครับทิ้งไว้สัก 4-5 วัน แล้วก็ไปผูกเราต้องเปลี่ยนต้นหลักบ่อยๆนะครับผม วันนี้ข้างๆรอบรถโจโต้ก็มีแต่เครื่องเสียงเครื่องไฟ ตุบตับตุบตับไปหมดเลยครับผม เอาบันไดขึ้นรถเลย วันจะพูดเดี๋ยว เราไม่ต้องเข้ามาอีก เดี๋ยววันหลังไปขึ้นใหม่เราก็เอาออกจากบ้านไปเลย ครับ โจครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ไปเรื่อยๆนะครับผม ของเบลเลอร์เลยวันนี้กินนี่ ก็เต็มท้องนี่เลยครับเต็มท้องแน่นอนครับคืนนี้เต็มท้องแน่นอนครับผม โจโจ้ สูงสูงเลยครับ อ้าวคนชมพู่ มาลอดท้องให้ดูหน่อยที่คนชมพู่ลอดได้ไหม
เอออย่าลงมา
เข้าช้างได้เช่าช้างแค่2 เดือนนะครับเดี๋ยวลอดช้างให้ดูครับ
เอา
ลอดปีใหม่เลย3 รอบจะได้สะเดาะเคราะห์แฟนก็มาแล้ว3 รอบเลย3 รอบเข้าไปเข้ามาไปค้างเลยไปค้างเลย ลอดค้างไปเลย โอเคครับควานแจมปุ๊ครับ โอเคสุดยอดเลยครับ แม่ FC ท่านใดหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดก็มาลอดเลยครับไม่ต้องก้มเลยครับเดินลอดเลยครับสะเดาะเคราะห์ต่อโชคต่อชะตาครับ
ดูอะไรเอ้ย
ลอดปีใหม่วันนี้ลอดส่งท้ายปีเก่าควานแจมปุ๊
สมมติลูกหมดไทย
หมดโรคหมดภัย
ให้ผู้ใดไปเชิงอยู่สิวะ
บดิงนะเนาะ ครับ รอบๆอย่างนี้แหละครับชีวิตพวกช้างสุรินทร์ อยู่กันอย่างนี้แหละครับ ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติข้างๆครับ อันนี้กอไผ่พรุ่งนี้จะผูกกินกอไผ่ตรงนี้แหละครับ กลางคืนผูกไม่ได้ครับต้นหลักเล็ก <laughs> กลัวโจโจ้ก็หลุดครับกลัวโจโจ้หลุด แล้วยุ่งเลย สาวๆเยอะด้วย ของก็เยอะพวกต้นยูคาพวกไอ้ หญ้าเขาปลูกไว้ให้ช้างนะครับเยอะแยะไปหมดเลยหลุดคือว่าเสียตังค์เลยครับผม กินเลยลูกกินเลยจะได้อิ่ม อิ่มหนำสำราญคืนนี้ก็นอนพิงคันนาครับคันนามีคันนา เนี่ย คืนนี้เขาก็จะมานอนพิงตรงนี้แหละครับผม มันจะเป็นแบบ นะครับนอนพิงอย่างนี้นะครับผม คันนาอย่างนี้ครับผม คันนาอย่างนี้ครับคันนาอย่างนั้นครับคันนามันจะนอนพิง ตัวเขาสูงเขาจะใช้พิงเวลาเขา ตอนเช้าเขาตื่นขึ้นมาหรือเขาลุกขึ้นมาเขาจะได้ขึ้นง่ายครับเขาจะไม่ดิ้นไม่เสียกำลังเยอะ ถ้านอนราบเลยมันจะ ขึ้นยากครับจะใช้กำลังเยอะกว่าจะขึ้นได้ก็ใช้เวลาหลายหลายหลายนาทีนะครับ ถ้านอนพิงอย่างนี้ก็ ดีดตัวขึ้นแป๊บเดียวครับนอนพิงคันนาใหญ่ๆครับ อันนี้ผูกต้นเล็กครับวันนี้ผูกต้นเล็กไม่ต้องผูกต้นใหญ่ครับเขายังป่วยอยู่คงไม่เท่าไหร่ครับ ต้นเล็กครับ2 ต้นนี้ครับ ต้นสะเดาครับต้นสะเดา ครับบรรยากาศเย็นๆร่มเย็นดีครับบรรยากาศดีๆครับผม สวยโจโจ้ สวยโจโจ้สวยเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าเสร็จ หายจากเสร็จ ลองท้องร่วงแล้วหายจากท้องร่วงแล้วก็จะอาบน้ำให้สวยดำปึ๊ดเลยแหละ เต็มไปเลยครับ ครับ ท่อมนามีนะครับ ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ จบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ วันหน้าจะทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ ดูอาการของโจโจ้ไปเรื่อยๆนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ